สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้ว ช่างบินรถมือสองนะครับก็วันนี้พามาดูรถ กระบะนะครับ แล้วก็มีรถหกล้อด้วยหนึ่งคันนะเราราคาเริ่มต้นนะครับ อยู่ที่ 59,000 บาทนะ 59,000 บาทสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจกำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะก็นี่นะจะมารีวิวให้ชมกันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้ด้วยนะ คลิปต่อๆไปจะได้ทันคนอื่นเขานะ เราพลาดอยู่คนเดียวนะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะ โอเคไปเพื่อไม่เสียเวลาไปดูรถกันเลย ก็คันนี้นะครับ คันแรกนะผก722 จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เป็น โตโยต้าเป็นรถ Toyota Mighty-X คันนี้นะครับ เขาเปิดราคาไว้ที่ 85,000 บาทนะคันนี้ สำหรับเพื่อนๆพี่คนไหนสนใจนะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของคันนี้กันหน่อยก็วันจด วัน ภาษีนะ 19 มกราคม 2567 นะครับ เนี่ยนะวันจดทะเบียนนะครับ ก็ 19 มกราคม 2539 นะครับ เครื่อง นี่นะ ดีเซลนะครับ สีเทาสีตรงเล่มนะครับ คันนี้เปิดราคาที่ 85,000 บาทนะ 85,000 บาทนะครับสำหรับ Mighty-X คันนี้นะ ต่อมาคันนี้นะครับ ก็ Toyota Mighty-X เหมือนกันนะครับ เป็นกระบะแคปนะคันนี้ เขาเปิดราคาไว้ที่ 75,000 บาทนะครับคันนี้ 75,000 บาทนะครับ ภาษี 7 มิย 2566 นะครับ เป็นรถปี 2537 นะครับคันนี้ 75,000 บาทนะครับ สีเทาสีตรงเล่มนะครับทำสีมาใหม่ ทำสีมาใหม่นะคันนี้ ดีเซลนะครับ LN 90คันนี้ เอกสารพร้อมโอนนะครับ ราคา 75,000 บาทนะ ถ้าอยากจะดูเป็นแบบเต็มๆนะ ก็ให้คอมเมนต์มาเป็นใต้คลิปวิดีโอนี้นะบล337 จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ถ้าอยากจะดูเป็นแบบเต็มๆเนาะให้คอมเมนต์มานะ ต่อมาเป็นนิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงจอโค้งคันนี้นะครับ เป็นกระบะหัวเดี่ยวนะคันนี้ ป้ายทะเบียนบย3ป้ายทะเบียนบย7114 จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็คันนี้ภาษี2566นะติดเครื่องทุกคันนะตอนนี้2566นะครับนี่นะ เป็นรถปี40เป็นรถปี40นะครับ สีเขียวนะครับ สีตรงเล่มนะ สีตรงนะสีเขียวนะครับBD 25นะครับ โอเค คันนี้เปิดราคาที่ 95,000 บาทนะ 95,000 บาทนะ ถ้าอยากจะดูเป็นแบบเต็มๆก็ให้คอมเมนต์มา เป็นกาทีวีโอนะ ต่อมาเป็น Toyota Tiger นะคันนี้ ตัวเป็น Toyota Tiger หัวเดี่ยวคันนี้นะเปิดราคาที่ 95,000 บาทนะคันนี้ 95,000 บาทเดี๋ยวมาดู รายละเอียดของคันนี้กันสักหน่อยนะก็ คันนี้เป็นรถปี 2544 นะ สีขาวสีตรงเล่มนะครับ ป้ายทะเบียนอว9428นะครับ 9428นะครับอว9428นะ ก็ดีเซลนะครับคันนี้เครื่อง 2005 อันนี้เปิดราคาที่ 95,000 บาทครับส่วนคันนี้6ล้อคันนี้นะเพิ่งมาจอด นะครับคันนี้เขาเปิดราคาไปที่ 59,000 บาทนะครับโตโยต้าไดนานะคันนี้ รถเขาเพิ่งมาจอดวันนี้นะก็เขาเปิดราคาที่ 59,000 บาทนะคันนี้นะครับ โตโยต้าไดนานะ ใครอยากจะดูรีวิวก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะคันนี้นะครับ สนใจคันไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ นะก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวรายละเอียดแต่ละคันให้ชมนะครับ นะหรือนอกเหนือจาก5คันนี้ก็สามารถคอมเมนต์รุ่นมาได้เหมือนกัน แล้วถ้าผมเจอก่อนจะมารีวิวให้ชมกันก่อนนะ ก็เราจะเจอกันทุกวันนะเวลา 18:30 น.เพื่อไม่ให้พลาด กดติดตามไว้ นะครับกดติดตามไว้ คลิปหน้ามาจะได้ทันนะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ